สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่คำชะโนดเมืองคงนะครับ นั่งจะมาคุยกับช่างเอสนะครับ ด้านหลังของช่างเอสนะครับ เป็นพุทธยุทธนาคนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับช่างเอส ในประเด็นที่ว่าพิมพ์และเนื้อต่างๆ พระสมเด็จในความเข้าครองของช่างเอสนะครับ เราจะคุยกันทุกเรื่องเลยนะครับ เราจะคุยกับทุกนี้นะครับ และในโอกาสนี้นะครับ ไม่มีกล้องไม่มีอะไรนะครับ ผมได้ขอพระจากช่างเอสนะครับ ไปส่อง ไปขึ้นกล้องกับอาจารย์บอยที่ซอยเทิดราชัน7นะครับ คือเพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกหรือความมั่นใจของ FC นะครับ พระแต่ละที่นะครับ ควรจะตรวจสอบ ก่อนที่อาจารย์เอสช่างเอสจะมาออกคลิปกับผมนะครับ ช่างเอสก็บอกว่าไม่มั่นใจพระของตัวเองเหมือนกันนะครับ จะต้องไปตรวจสอบกับอาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงที่มา และที่จะไปของพระองค์นี้ด้วยนะครับ
หลัง พระมหามงกุฎ ถือมาด้วย แล้วก็ เป็นหลังจปร
สวัสดีครับช่างเอส
สวัสดีครับท่านเทครับ
วันนี้นะครับ เราจะมาคุยถึงพิมพ์ต่างๆ เนื้อต่างๆช่างเอสสรุปแล้ว เคยหนักใจพระสมเด็จอยู่กี่ปีครับ เคยหนักใจพระสมเด็จที่เรามีอยู่กี่ปี หนักใจโอ้โหเฮ้ย บรรพบุรุษเราเก็บพระมายังไงเสียนแม่งตีเก๊หมดเลยตรงๆเลย
ปี 2135
ครับ
พระที่บ้านเนี่ยเอาไปให้เซียนดู
เซียนสายห้าง
เซียนใส่ห้าง เขาบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ แต่ เดินพอเดินลงจากห้างเนี่ยเขาก็มีเด็ก
ตามมา
ตามมาขอไป
ขอซื้อไรราคาหลักร้อย
ศึกษา
ไปศึกษา
ครับแต่เราก็ไม่ให้
ครับ
ก็เราก็มาเก็บ แล้วก็ มาเรื่อยๆจาก35 36 37 38สุดท้ายมาวันที่หลวงพ่อคุณท่านเสีย
ครับ
เราก็ ตรวจ พระเอาแบบที่ มันเหมือนห้าง
อืม
นะห้าพิมพ์นะ
อืม
ได้ไป4พิมพ์ได้ไป4องค์
คัดพระทั้งเป็นเกือบแสนเนี่ย
ครับ
ไปสี่องค์
ไป4องค์
เอาเหมือนห้างเลย
ไปหอประชุมม.ขอนแก่น
ครับ
เขาก็จัดนะงานใหญ่นะ
ครับ
งานของสมาคม จะไปซื้อตั๋วอยู่บัตรละ400ก็มีของเรากับ เราก็ยึดของอากงบอกถ้า จะเล่นพระต้องเล่นสมัยเจ้าของ
ครับ
ถ้าไม่รู้ของเก่าเนี่ย ของเก่าเนี่ยให้อากงเก็บอากงเล่นแล้วก็เก็บเป็นมรดกไป
ครับ ครับ
ก็ไปส่งหลวงพ่อทองลูกศิษย์หลวงพ่อคุณนะ
ครับ
อันนั้นก็ได้รางวัล แต่ว่าของอากงเนี่ยเซียนบอก ผิดเนื้อผิดพิมพ์
เซียนบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ทั้งหมดเลย
ฉีกตัว
ฉีกตัวหมดเลย
เรียน ไม่คืนเงิน
ไม่อธิบายใดๆเลย
ไม่อธิบายยิงบอกแต่แค่ผิดเนื้อผิดพิมพ์
เงิน เจ็บใจดิ
เจ็บใจ
ครับ
ว่าโอ้เพราะว่าเงินเรา ออกจากนี่ไป
400 บาท10 องค์ก็ 4,000
นั่นแหละ ก็ประมาณนี้
หายไปว่าปากกับตา
กับตา
ครับ ก็เก็บความแค้นใจไว้
ก็ เจ็บโอ้ทำกันแล้วว่า เรากับ เรียนกับสูงยังมาบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ยมัน เนาะเราก็มีการศึกษาไม่ได้กินหญ้าแต่ว่าเรา
เราก็เรียนสูง
เอากับกว่ามันจะได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
มาก็เอ้า ถ้าเราก็ ความรู้เราก็มีทำไมเราจะดูไม่ออกว่าเนื้อนี่มันดู
เราจะโง่จนดูไม่ออกเลย
ตำราก็ อากงนี่เอาของตียมกวายมีเล่มเล็กด้วยนะ
ครับ
ใครจะว่าไม่มีไม่ใช่เป็นเล่มเล็กๆเป็นปกอ่อน
หนังสือของตียมวายเล่มเล็กมี
มี
เซียนไม่พูดถึงด้วยซ้ำไป
ไม่พูดถึงเซียนพูดถึงเล่มใหญ่แบบนี้ของคุณเป็นเล่มเล็กมี
ครับ
เล็ก
ครับ
แบบกับ สมุดจะมีพิมพ์ฮะอันนี้
ครับ
อากงเอามาให้บังคับให้อ่าน
ครับ
ก็เราก็ดูเพราะมันเป็นภาพขาวดำดูไปแล้วกับมาแล้วกับไม่อ่านท่านถามกับ
ครับ
ครับครับครับไป
ครับ
ทีนี้พอไปท่านก็คัดไว้ให้นะก่อนท่านจะเสียเนี่ย ก็คัดให้ พี่น้องกับเขาก็ไม่สนใจเราก็เขาเอาแต่นั้นไป
ครับ
เราก็ไปไหนเราก็เก็บไป หอบพวกนี้เนี่ย พวกนี้ไปด้วยพวก
ขนเป็นคันรถดิถ้าย้ายที่หนึ่ง
ก็เป็นคันรถเนี่ยเพราะว่าเราต้องเอาพวกนี้ออกไปก่อน
เป็นคันรถ ครับ
ใครช่วยคนก็แจกเบื้องแจกบางทีเขาก็ไม่เอา ไม่เอา
แจกเขาไม่เอา
ไม่เอา
เขาเอาตังค์อย่างเดียวเอาค่าของอย่างเดียวแจกพระเป็นที่ระลึกไม่เอา
เอาตังค์ ค่าคน ไม่เอา
เดี๋ยวนี้ แม่แทบจะไม่เอาตังค์ขอพระเป็นที่ระลึกแทน
ขอพระ
ขอพระแทน
ขอพระแทน
ตังค์ไม่เอา
ตังค์ไม่เอา
กลับกัน
ขอจะได้มาก็จะได้มาทำงานให้
อ๋อ
เพื่อเจ้าพระ
ขอ ทำงานแลกกับพระไม่แลกตังค์แล้ว
ได้พระไม่อะไรไม่เอาตังค์
แต่ก่อนนู้นทำงานให้ตังค์และแจกพระฟรีไม่เอาพระ
แถมพระไม่เอาพระ
โลกมันกลับกันในรอบ10 ปี ครับ
ให้พระ ไปเขาบอกว่าขอเบียร์ดีกว่า แต่ก่อนนั้นเบียร์ช้างนี่
3 ขวด 100
8 ขวด 8 ขวดผมสมัยผมนะครั้งแรกนะ
ที่ออกตลาดวางตลาดใหม่ๆ
บางตลาดใหม่ๆนี่
8 ขวด 100
8 ขวด100 แต่ลดลงมา6
ครับ
ขวด100 5 ขวด100เหลือ3 ขวด 100แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
100ครับ ครับ
ไปโฆษณาครับ
ครับ ช่างเอสอย่างกับที่มาอยู่บนโต๊ะเนี่ยมีกี่เนื้อกี่พิมพ์หรือเป็นเกือบ 200-300 พิมพ์
อ่า ก็ไม่ได้นับเรื่องพิมพ์เนาะ
ครับ
แต่ว่าที่อยากให้ดูก็คือ พระโพธิสัตว์กวนอิม
พระโพธิสัตว์กวนอิม
หลังพระมหามงกุฎ ครับจะมีหลายเนื้อ
การดมพระนะครับเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่ง
ต้องทับปิดใส่กล่องแล้วเปิดเนี่ยจะ
หอม
หอมมาก
เฮ้ย
เอาอีกแล้วคนลุกอีกเลย
ขนลุกกลางไม่ ขนลุกกลางแดดร้อนๆเลย นี่
อันนี้ชุดนี้ผมว่าน่าจะมี7 สี
น่าจะมี7 สี
ตามวันตามประจำวันเลย
แต่ตอนที่ช่างเอสนี่มี5 สีแล้ว
ตอนนี้หาเห็นอยู่5 สี
5 สี
เนี่ยเอามา
ครับผม
แต่หลังด้านหลังเนี่ยเป็นพระมหามงกุฎ
อันนี้นะครับเขาทำมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
แต่อันนี้ตอนนี้ยังไม่มีเลียนแบบนะครับหลังจากออกจากคลิปแล้วผมว่าน่าจะมี
ผมก็ว่าน่าจะมีแต่ของผมมีทั้งวงกลมและก็รูปไข่กับสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
แต่สามเหลี่ยมเนี่ยยังไม่เห็น แต่มีสี่เหลี่ยมกับวงรูปไข่เนี่ย
คืออันนี้นะครับตอนนี้เป็นที่นิยมของชาวจีน
พอ ไม่พอดีสำหรับผู้หญิง
ห้อยพอดีสำหรับผู้หญิงก็เป็นล็อกเก็ตคล้องง่ายเลย
ง่ายเลย
ครับผม
แต่สันนิษฐานว่ายังดูคลิปอาจารย์ไพศาลกับโกวนนะ
ไปศาลอาจารย์ไพศาลพืชมงคลกับโออ้วนโออ้วนมีเยอะ
เพิ่มมงคล กับโกวน หนึ่ง
ผมถามแล้ว
เห็นแล้ว ผมดูคลิปของท่านอยู่
ครับ
น่าจะเป็นเมียเจ้าสัวให้ทำเนี่ยพวกนี้
เมียเจ้าสัวไหนบอกว่าเจ้าสัวทำแล้วก็ทำมาฝากหน่อย
เมียสั่งเลย
เมีย ผบทบที่บ้าน
พอตะวันที่บ้านต้อง
ครับ
เพราะว่าสวยคมมาก
ครับ
สวยมากพระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับ
เนี่ยถ้ามองนี้จะเห็นสะเก็ดทองเพื่อ
อ๋อ
เติมแสง เพิ่ม
เฮ้ย ถ้าส่องตอนนี้กลางแดดนะครับ
กลางแดด
ง่ายเลยเห็นสะเก็ดทอง
ง่ายเลย เห็นสะเก็ดทองเลยแป๊บๆสะท้อนแสง
คือที่เราไม่ได้ให้ท่านเห็นนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวัดนะครับดูแต่สภาพ
เนี่ย
ครับ
แล้วมีกลิ่นหอม
ครับ
แล้วก็ สวยผมว่า
ครับ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ไพศาล
ครับ
เมียน่าจะคุม
เมียน่าจะคุมการผลิต
คือในเมื่อ สามีเจ้าสัวเนี่ยทำพระสมเด็จเนาะ
ครับทำให้ผู้ชายโดยตรง
โดยตรงจะอาจจะเป็นนักรบออกรบอะไรปุ๊บแต่ว่าเมียอยู่ที่บ้าน
เอาด้วย
อยากได้อยากไปวัดด้วยกับปุ๊บเอาอย่างไรก็ทำให้ฉันด้วย
ครับ
แล้วหลังเนี่ย พระมหามงกุฎใส่เนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
ถ้าสมัยก่อนนู้นน่ะ
ต้องวาระสำคัญ
ต้องวาระสำคัญ สมัย
ถึงจะทำอันนี้ได้
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยครับหัวขาดนะครับ
ปกครองระบบทาสนี่สมบูรณ์ระยะสีด้านนี่
หัวขาด
วาย
<laughs>
เนี่ยคมมากครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ช่างเอสเอามาให้ดูนะครับ
ถ้าเป็น
หนาเป็น4 เท่า
นาเป็นกากไม่ขีดเลย
เป็นกากไม้ขีดเลยนะครับที่สำคัญของช่างเอส
ครับ
มีข้างหน้าข้างหลัง มีสองพิมพ์สองหน้า
มีสองหน้า
เดี๋ยวมีโอกาสนี้จะให้ช่างเอสเอาไปพิสูจน์กันอาจารย์บอก
อยู่ในของ ถ้าแบบเดียวเนี่ยในสูตรของ หนังสือตำราของวิมลยิ้มน้อยก็มี
มี
ครับ
นี่นะครับ
อันนี้เป็นปกโพ
ปกโพ
แต่ว่า ของดร.พรชัย เคย
เคยพูดเขียนถึง
พูดถึง
ครับ
ว่าท่านบอกว่าเป็นปกโพมายุรา
เรียกว่าปกโพมายุราเลย
ครับเป็นเหมือนกับหางนกยูงนะ
อ๋อ
ท่านเรียกชื่อว่าปกโพมายุรา
ปกโพมายุรา อ๋อนี่มีพิมพ์ปกโพมายุราได้แล้ว ช่างเอสผมว่า
อันนี้มีหลายองค์
ผมว่าช่างเอสต้อง ตั้งชื่อพิมพ์สำหรับช่างเอสอันหนึ่งอะ เอาไว้เป็นตำนานไงว่า
เป็นได้
ไอ้ช่างเอสนี่มันเก็บพระเยอะมากที่สุดเฮ้ยพิมพ์อะไรพิมพ์ช่างเอส
พิมพ์ยังไง
เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อพิมพ์ผมอะพิมพ์ผมทำคลิปว่าเฮ้ยพิมพ์ไตรเทพรู้เลยพิมพ์นี้
พิมพ์เนี่ย เหมือนกับ
องค์เสียดมองค์นู้นองค์ขุนศรีอะไรเงี้ย
เป็นเจ้าของที่มีราคา
ครับ
แต่ของ อย่างนี้ อันนี้ตรวจง่าย
อันนี้ตรวจได้ครับเนื้อเบญจสิริ
เป็นจะ แล้วด้านหลังเป็น
พปล
พปลเป็นตาแรกๆยุคแรกๆ
ครับผมตาพปลนะครับเขาใช้ก่อนที่จะประกาศใช้จริง
ครับ
ทุกอย่างในประเทศนะครับก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะเป็นประกาศ
ครับ
เขาทดลองใช้มาแล้ว
ครับแต่เหมือนกับก่อนที่จะเป็นทางการ
ก่อนที่จะเป็นทางการเขาใช้มาก่อน
มีการเขาใช้มาก่อน
เนี่ยนะครับคนที่ไม่เชื่อว่าทันไม่ทันนะครับแต่กลุ่มสายนี้เขาบอกว่าก่อนที่เป็นทางการเหมือนครุฑ
ครับ ก่อนที่จะเป็นทางการ
ก่อนเหมือนครุฑเหมือนกันนะครับ
พูดเหมือนกัน
ครุฑใช้ตอนไหนแต่ครุฑเขามาบอกว่าใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว
เหมือนกับตาตำรวจนี่ตาโล่นี่ ก่อนที่ว่าทำเป็นด้านหลังนี่ 2419 16
ครับ ครับ เขาใช้มาก่อน
เขาใช้มาก่อนเพราะว่าสมเด็จโตนี่ก็น่าจะมีการทำ
เขา ครับผม นี่นะครับช่างเอสเวลาช่างเอสมีพระเยอะนี่ช่างเอสจัดหมวดหมู่ยังไง
แต่ก่อนอันไหนคล้ายกันเอาไปรวมกัน
ผิดหลัก
ผิดหลัก ต้องแยกตามอาจารย์โจ๊ก
ต้อง เนื้อ
ตามที่ท่านตียมประวายแบ่ง
ครับ
คือพิมพ์อู่ทอง
ครับ
แต่จะเนื้ออะไรก็อีกอย่างแต่ว่าเป็นอู่ทอง
ก็เป็นพิมพ์อูทอง แล้วค่อยไปแยกเนื้ออีกทีหนึ่ง
ครับแล้วกับพิมพ์สุโขทัย
ครับ
เชียงแสน
ครับ
ทีนี้พอได้แยกแบบนี้ มันจะมีความสุข เพราะว่าเอ้ยอันนี้อู่ทองนะแยกออกแล้วก็เราจะเห็นความสวยงามของพุทธศิลป์พุทธศิลป์อู่ทอง
ครับ
พุทธศิลป์ของ สุโขทัย แล้วก็ มันเป็นบรรพบุรุษเราเนาะ
ครับ
ราชวงศ์อู่ทองสมัยเรียนราชวงศ์อู่ทอง
ครับ
ราชวงศ์สุโขทัย
ครับ
ราชวงศ์บ้านภูหลวงอะไรเนี่ยที่แต่บ้านภูหลวงเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นพุทธศิลป์นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มายุครัตนโกสินทร์
ช่างเอสพอมาเล่นพระในแนววิทยาศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์นี้ง่ายขึ้น
ง่ายดี ดี
เซียนพระ
ได้อธิบายได้ทุกอย่าง
เซียนพระเคยไม่อธิบายให้ช่างเอสฟังตอนนี้ช่างเอสบอกว่า
ก็
อธิบายให้ทุกอย่างเลย
ผมบอกว่า เซียนที่ผมเคยไปผมบอกตอนนี้ผมไม่ไปหาแล้ว เพราะว่า ฟังแล้ว มึงโง่ โอ้โทษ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 
คือไปถามคนที่ไม่มีความรู้
ครับ
ไปคือเรารู้มันไปถามคนที่ไม่มีคือเราไปถามใครถ้าเขามีวิชาเขาต้องอธิบายได้
ต้องอธิบายอันนี้ไม่บอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ต้องดูพิมพ์ดีๆ มันไม่ใช่มันต้องดูตามพุทธศิลป์เพราะว่าบรรพบุรุษเราเนี่ย สร้างอะไรก็ช่างต้องมีพุทธศิลป์
ถ้าผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับ
หลักการ
เขาจะทำขึ้นมาเพื่ออะไร
ใช่
คือเขาถ้าเขาปลอมพระนะครับเขาต้องปลอมให้ถูกเนื้อหรือพิมพ์ที่ใช่
ใช่ ใช่
นี่เขาเนื้อก็ไม่ใช่พิมพ์ก็ไม่ใช่
ทีนี้มาเปลี่ยนเป็นแบบเขาไม่นิยม ถ้างั้นก็คือให้เซียนนิยมของเซียนไป
เขาใช้คำพูดที่ดีขึ้นเขาไม่นิยม
ครับดีขึ้น คือไม่นิยม ไม่เป็นที่สากลนิยม
คือไอ้คำว่าไม่เป็นที่นิยมนะครับทางฝ่ายวิทยาศาสตร์ก็ไม่นิยมฝ่ายเซียนคือของเซียนนี่ไม่เป็นที่นิยม
เฮียกุยบอกไม่มีมนต์สารเลย
คือมันจะกลับกัน
มันกลับกัน
คือเขาไม่นิยมสายเราสายวิทย์สายเราก็ไม่นิยมอันเขาเหมือนกันเพราะมันไม่มีมวลสาร
ครับ ของเซียนเม็ดทองก็ไม่มี
เฮ้ยเม็ดทอง
เจ็ดเม็ดทองที่เป็น มวลหลักมวลผสมหลัก ยกเนี่ยจะ
หยกก็ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็เผลอๆอาจจะไม่มีดินอะไรนะ พระกำแพง
พระกำแพงนี่มีเขายึด
เพื่อ มีเขา
เขายึดหลัก
ยึดหลักไว้
เขายึดเลยพระกำแพง
แต่ทางฝ่ายวิทยาศาสตร์ต้องมีเยอะกว่านั้นต้องมีหยกต้องมีทองคำ
ต้องมีเยอะกว่านั้น ต้องมีทองคำ ต้องมีหยก
ครับ
และเหล็กไหลต้องมี
เหล็กไหลต้องมี
แต่เซียนบอกว่าถ้าพูดเรื่องเหล็กไหลไม่ต้องคุยกัน เขาไม่นับเขาไม่เชื่อเขาไม่เอาเหล็กไหลเนี่ย
เอ้ยเขาผ้าของเขาก็แม่เหล็กดูไม่ติดดิ
ไม่มี เพราะว่าเหล็กไหลเขาไม่เล่น
คือเซียนเล่นสูตรหนึ่งนะครับชาวบ้านเล่นสูตรหนึ่งนะครับคือใครชอบทางเซียนนะครับไปทางนั้น
ครับ
แต่ถ้าเล่นชาวบ้านนี้สบายใจจะราคาจับต้องได้
พอส่องกับแดดเนาะเอาไปเอาง่ายๆนะของผมเนี่ย ไปส่องกับแดดถ้าสะเก็ดวับวิบวับสะเก็ดทองเนี่ยมันจะวิบวับวิบวับเลยทองสะเก็ดทองคำด้วย
วิบวับวิบวับเลย ครับ
ต่างกันกับ ทองคำเปลวนะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บ เราไปหาอาจารย์โจ๊กเลย มูลนิธิพลังบุญ
ครับ
ปุ๊บท่านก็จี้ตรงนั้นเลย
เจอ
จี้ทองคำตรงนั้นเลยเช็คเลยว่าทองคำเก่าหรือทองคำใหม่
สายวิทยาศาสตร์นะครับถ้าพระอันไหนมีทองคำนะครับ
ครับ
เขาตีแท้เลยแต่ถ้ามีหยกด้วย
ว่า มีอยู่จบ
<laughs> จบเลย
ครับ
ครับ
เพราะว่าของหลวงวิจารณ์ช่างสิบโมเนี่ย เรื่องหยกเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
ถือเป็น วัสดุมงคล
วัสดุมงคล
ทอง
โดยเฉพาะทองคำนะครับ
ครับ
แล้วเม็ดทองนะครับเดี๋ยวนี้เขาตรวจไปได้อีกนะครับว่าเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์อีก
ครับ
ถ้าใส่เม็ดทองในยุคปัจจุบันนะเขาตรวจเจอ
มันจะไม่มีอาร์เซนิกเลยไม่มีสารหนูเลยครับ
คือไม่ว่าเม็ดทองเม็ดอะไรนะเม็ด พระกำแพง
พระกำแพง
เดี๋ยวนี้กล้องสามารถที่จะขยายแล้วก็ตรวจเฉพาะจุดได้นะครับว่า
ครับ
คุณใช้ดินกำแพงจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่า
ครับ
ดินเผาแดงๆแดงๆใส่ไปเขาตรวจเจอนะครับ
เนี่ย ครับอย่างทองคำเปลว
ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันจะออกสีส้ม
อย่างองค์นี้นะครับเดี๋ยวไปเอาจะไปขึ้นกองอ่ะเขาสามารถตรวจทองคำเปลวนะครับว่าเป็นทองคำเปลวตรงยุคไหม
ครับ ตรงยุคใหม่เก่าหรือทองคำใหม่
เก่าหรือ ทองคำใหม่นะครับ คือในแนววิทยาศาสตร์นะครับองค์นี้เขาตรวจได้หมดเลยนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งดินมาจากมณฑลเทือกเขาอันฮุย
ครับเมืองของดินจาก
เมืองการสู้ เขายังตรวจเจอนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไอ้ชุดนี้ไม่ปลอมไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ได้
เพราะว่าดินเขาไม่ส่งออกแล้ว
ครับอย่างของพระพุทธเจ้ากวนอิมเนี่ย
ครับ
จะเป็นดินจากเมืองจีน เนี่ยอย่างสีชมพูเนี่ย
ดินจากเมืองจีน
อันนี้สีเหลือง
ครับ
อันนี้สีชมพูไม่ต้องผสมนะเป็นเนื้อดินของเขา
ครับ เป็นเนื้อดินนะครับ
โดยตรงเลย
ถ้าคนผสมนะครับเดี๋ยวนี้จับได้นะครับ
พระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับ
อันนี้สีเขียวเนี่ย ก็จะไม่มีสีจะเป็น ดินจากเมืองจีนที่เป็นสีเขียวเลย
ครับผม
ตอนนี้เขาไม่ให้
นำไม่ส่งออกแล้ว
จากบริเวณเป็นมรดกโลกแล้ว
นี่นะครับคือใครเล่นพระสมเด็จในชุดสองแผ่นดินแล้วก็ดิน สิริเบญจสิรินะครับง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ง่ายขึ้น
ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอช่างเอสในงานประกวดพระของน้องกัน
ครับ
ก่อน7 กรกฎาคม
ก็ใครมีก็ เจอกันนะครับของ พระโพธิสัตว์กวนอิมกับสมเด็จมวลเดี๋ยวสมเด็จมวลไป
ก็ แข่งกันเข้มข้นหน่อยนะครับลังใหญ่ๆเขาเริ่มไปหาไปล่าโลก
คือ
นี่แหละครับ
เราก็ไป หนึ่งได้พบปะสมาชิก สองได้พิสูจน์พระของเราด้วยว่าไม่ใช่แท้ของเราคนเดียว
เราแล้วที่สำคัญคือ ไม่มีเราคนเดียวที่มีพระ
ใช่คนอื่นเขาก็มี
คนอื่นเขามีเหมือนเราเหมือนกันเล่นกันสบายใจเลยทุกวันนี้
ก็บรรพบุรุษเราที่เป็นประเทศไทย ไม่ใช่ มีข้าหลวงคนเดียวมี
ครับ
หลายคน ที่รับราชการเป็นข้าหลวง แล้วก็ที่ทำสร้างบ้านแปลงเมืองมีหลายท่าน
ครับผมก็เจอกันนะครับวันที่7 กรกฎาคม
ครับ
ที่ห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยช่างเอสก็จะไปหลายๆท่านเอาไปส่งพระเข้าประกวดกัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับท่านชวลิตยงใจยุทธนะครับ
เดี๋ยว ให้อาจารย์เสา เอาเครื่องเซฟไปดูก็ได้จะดีเหมือนกัน
โอ้ยเขาต้องเสียค่าดู1,000ไอ้
เอ้า
10,000
ฮะ
10,000
ค่าดูเนี่ย
ค่าไปทดสอบของเขานี่เขาบริการให้แต่เราต้องเลือกองค์เจ๋งๆเพื่อที่จะไปให้เขาไปบอกว่าให้เขาไปศึกษา
อ๋อ
ตอนนี้เขาศึกษาหลายเนื้อนะครับกลุ่มอาจารย์เสา ก็เขาไปดูที่ค่าถ่วงเฉพาะเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> คือเต็มมันดูค่าถ่วงเฉพาะได้แต่เขาเรียกคนละตัวกันเขาใช้ศัพท์วิชาการไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ มันเป็นเฉพาะของเป็นอัตลักษณ์ของใครของมัน
การเรียกแต่ละที่แต่ละเครื่องนะครับเขาเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณช่างเอสนะครับที่นำเก็บพระไว้นะครับ เป็นมรดก เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ของไทยเลยครับ
ขึ้นทำ NFT ได้เลย
ครับผม
ส่วนท่านใดจะ ไปอยากได้เนี่ยต้องไปดูที่ ในเว็บของ JPY ของอาจารย์โจ๊กพันธมิตรของอาจารย์โจ๊กนะ
ครับ ครับ
ว่าแต่ละองค์ค่า NFT เขาตั้งไว้เท่าไหร่
ครับผม
จะเป็นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมือได้เปลี่ยนมือตามนั้นแต่ส่วนมากตอนนี้จะไม่ปล่อยโดยตรงแล้ว ถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปในระบบ
ในระบบ คือเพื่อที่จะให้การซื้อขายถูกต้องการเปลี่ยนมือที่ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเรา
ครับผม ก็ขอบคุณช่างเอสนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยน่ารักมาก นี่แดง